วันนี้จะพาทุกคนนั่งรถบัสไปเที่ยวที่เมือง Monteverde ประเทศคอสตาริกาค่ะ ที่นี่เป็นเมืองแห่งป่าเมฆซึ่งมีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์และสวยงามมาก บ้านเรือนของผู้คนที่นี่ก็อยู่ท่ามกลางหมู่เมฆ
ข้างในเนี่ยมันเป็นเม็ดเม็ดอะไรก็ไม่รู้น่าจะสมุนไพร เดินไปดูดีกว่า ไก่ทอด ฉันเดินฝ่าความมืด
มันพีคตรงที่จะมาถึงค่ำแล้วหาแท็กซี่ไม่ได้ก็เลยต้องเดินฝ่าความมืดในป่าเขาค่ะ
Hola ซุป100 ปีของประเทศคอสตาริกาชีสที่ผลิตจากท้องถิ่นที่นี่ มันคือกล้วยดิบ อร่อยมาก
ไปเที่ยวกัน
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้จ๋าอยู่ที่สถานีรถบัส710 ที่เมืองซานโฮเซประเทศคอสตาริกา ตอนนี้นะคะจ๋ากำลังจะไปเที่ยว Monteverde นะคะ ที่ Monteverde เนี่ยจะมีป่าเมฆที่สวยมากๆ แล้วจ๋าก็อยากไปดูมากๆเลยค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวจ๋าจะพาทุกคนไปดูที่ซื้อตั๋วก่อนนะคะ
เคาน์เตอร์ขายตั๋วรถเนี่ยอยู่ที่ชั้นล่างต้องลงลิฟต์ไปที่ชั้น B2 นะคะ
ตอนนี้จ๋าก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ จะบอกว่าจะซื้อตั๋วไป Monteverde เนี่ยต้องลงไปชั้นล่างเท่านั้น ตอนแรกจ๋าไม่รู้ว่ามีชั้นล่างค่ะ จริง ๆ แล้วอ่ะต้องลงลิฟต์ไปนะ มันอยู่ติดกับลิฟต์นะคะบูธขายตั๋วซึ่งมันอยู่ในลานจอดรถเลยบูธเดียวโดดๆตรงนั้นเลย เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูบรรยากาศสถานีนะคะ นี่ตรงนี้จะไม่ใหญ่มากนะ คนไม่ได้เยอะมากด้วย ตรงนี้จะมีมินิมาร์ทอยู่หนึ่งร้าน เดี๋ยวสักพักถ้าถึงเวลาจ๋าก็จะไปต่อแถวอยู่ตรงนู้นรอรถบัสนะคะ ไปดูข้างในมินิมาร์ทกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรขายบ้าง จะพาทุกคนไปดูว่ามินิมาร์ทในคอสตาริกามีอะไรบ้าง นี่มีป๊อปคอร์นสีสัน มีขนมแบบนี้ด้วย ตรงนี้ก็เป็นพวกคุกกี้ทั่วไปนะคะ มีฟิงเกิลด้วย แต่ที่นี่ฟิงเกิลมีไม่เยอะนะคะ มีไม่กี่รสเอง อันนี้คือตู้น้ำอัดลมก็ทั่วๆไป อันนี้คือนมของที่นี่นะคะ ยี่ห้อนี้ดังมาก เป็นยี่ห้อเดียวที่ผลิตนมในคอสตาริกาโดสปิโยส อันนี้น่าจะเป็นขนมท้องถิ่นค่ะทุกคน นี่ อันนี้เหมือนจะเป็นเอาข้าวโพดมาบดๆ แล้วก็ทำเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยแล้วก็ทอด นี่อะไรก็ไม่รู้สีแดงๆ แป้งข้าวโพดทอดแล้วก็เคลือบน้ำตาลมั้ง เดา มีเยลลี่ อันนี้คือชาเย็นของที่นี่นะคะ คนที่นี่ชอบกินชาเย็นมาก แต่จากเคยลองซื้อมันหวานมากเลยอะ มีถั่วเยอะแยะเลยค่ะ คนที่นี่ชอบกินถั่วรสมะนาวนะคะ ไปที่ไหนก็จะมีของรสมะนาวเยอะแยะมาก คนที่นี่ชอบกินเปรี้ยวส่วนใหญ่ นี่เป็นโซนขนม อันนี้เหมือนชีโต๊สเลย อันนี้คือขนมชื่อดังของคอสตาริกานะคะ เป็นเม็ดข้าวโพดทอดทุกคนมันอร่อยมากเลยอ่ะ มันจะเป็นแบบเม็ดข้าวโพดชุบแป้งทอดรสแบบเหมือนใส่ผงบาร์บีคิวอ่ะ นี่มียูก้าทอดด้วยค่ะ คนที่เนี่ยเขาชอบกินยูก้าทอดนะ ยูก้ามันก็คืออะไรอ่ะ มันสำปะหลังค่ะมาฝานเป็นแผ่นๆ จริงๆมันอร่อยมากนะ อร่อยกว่ามันฝรั่งทอดอีกจ้ะชอบมากเลย แล้วก็มีแบบรส sour cream หัวหอม เพิ่งเคยเห็นยูก้าทอดมีรสเกลือด้วยค่ะ เกลือกับอะไรนะ vinegar ที่นี่ก็มีแคบหมูด้วยนะคะ จะบอกว่าแคบหมูที่เนี่ยอร่อยมาก เป็นแคบหมูติดมัน แล้วเนี่ยมันผสมกับกล้วย เขาเรียกอะไร กล้วยเป็นแผ่นๆทอดอะ ตอนนี้จ๋ายังไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี หาอะไรแปลกๆลองดีกว่า อุ๊ย อันนี้แผ่นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ สีเหลืองๆ แปลกดี น่าลองอ่ะ ทำไมสีมันเหลืองอ่อยจังเลยอ่ะ ซื้ออันนี้ไปลองดีกว่า ค่ะ ซื้อขนมเด็กดีกว่า ไซส์เด็กอ่ะ น่ารักดี แต่อันนี้น่าจะเผ็ดนะ มีอมยิ้มด้วยเต็มเลย ถึงคิวแล้ว Hola
1450.
1,450 โคโลเนส
Gracias, bye.
Bye นี่ค่ะมาแกะกันขนมอะไรก็ไม่รู้มันมีส่วนผสมของข้าวโพดนะคะ แล้วก็มีมาการีน มีเกลือ แล้วก็มีชีส หน้าตามันแปลกๆ แต่มันคล้ายๆขนมอันนั้นเลยอ่ะ มันขนมทองม้วนแต่ไม่ได้ม้วนอ่ะ มา กลิ่นก็จะแบบเหมือนแป้งเค็มๆ กลิ่นเค็มๆอ่ะ คำแรกมันก็จะกรอบๆเค็มๆนะคะ มันไม่ได้มีรสชาติอะไรนอกจากความเค็มอ่ะ เหมือนแป้งเค็มๆอ่ะ แต่หอมมาการีนอยู่ มันจะมีความมันของมาการีนด้วยก็ไม่แย่นะ ก็ถือว่าอร่อยอยู่ค่ะ ข้างในเนี่ยมันเป็นเม็ดๆอะไรก็ไม่รู้ น่าจะสมุนไพร นี่อยากลองอันนี้ ขนมไส้ถุงเด็ก แต่ว่าไม่น่าใช่ของเด็กนะคะ เพราะว่ามันดูแบบเผ็ดมากเลยอะ นี่ข้างในเป็นแบบนี้ ม้วนๆ แป้งม้วนๆ สีแดงๆ น่าจะเป็นแป้งข้าวโพด มันเปรี้ยวมากเลยค่ะทุกคนแต่มันไม่ได้เผ็ดเยอะนะ รสชาติเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนขนมแป้งข้าวโพดคลุกกับพริกมาม่าต้มยำกุ้งอ่ะแบบนั้นเลย ตอนนี้บ่าย 2:30ถึงเวลาขึ้นรถแล้วนะคะ เดี๋ยวจ๋าต่อแถวขึ้นรถกันค่ะ คนเยอะมากเลยไม่รู้จะมีที่นั่งตรงไหนบ้างนะคะ อยากนั่งติดกระจกอ่ะ Hola. นี่บรรยากาศบนรถทัวร์ เบาะมันแคบมากเลยนะคะทุกคน จ๋าแบบขาติดมากเลยอะ เบาะรถทัวร์ของที่เนี่ยแคบมากแคบแบบหัวเข่ากับชนแล้วอะ การเดินทางจากเมืองหลวงซันโฮเซไปที่ Monteverde นะคะ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งค่ะ จะออกตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2:30นะคะ แล้วรถบัสที่จะไป Monteverde เนี่ยมีแค่ 2 เที่ยวต่อวันค่ะ ก็คือตอนเช้าจำไม่แน่ใจประมาณตี 4ตี 5นี่แหละ แล้วอีกรอบนึงก็คือบ่าย 2:30จะเลือกบ่าย 2:30นะคะเพราะไม่อยากตื่นเช้า รถบัสที่นี่เขาก็จะจอดรับคนแถวข้างทางด้วยค่ะ ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะคะทุกคนแล้วก็รถบัสก็แวะพักระหว่างทางค่ะ เดี๋ยวไปเดินดูจุดพักระหว่างทางดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง นี่ข้างในมีขายอาหารด้วยค่ะ เดินไปดูดีกว่า อ๋อมีพวกข้าวนะคะ แล้วก็กับข้าว ไก่ทอด มีบะหมี่ด้วย แล้วก็มีสลัด น่ากินมากเลย แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วย อันนี้บรรยากาศนะคะ ทุกคนจ๋าจะบอกว่าที่นั่งบนรถทัวร์นะ ตอนแรกจ๋าเข้าใจว่าที่ประเทศคอสตาริกาเนี่ย เราจะไปนั่งตรงไหนก็ได้คือซื้อตั๋วแล้วไปนั่งเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยจ๋าไปเที่ยวอีกเมืองนึง แล้วคือจ๋าก็ทำตามคนท้องถิ่นที่นี่คือวิ่งไปถึงเดินไปถึงตรงไหนแล้วคือแบบอยากนั่งตรงไหนก็นั่งเลยไง แต่พอทีเนี้ยจ๋าก็ทำเหมือนเดิมค่ะอยากนั่งตรงไหนจ๋าก็นั่ง ทีนี้กลายเป็นว่าพอถึงระหว่างทางอ่ะ มีเจ้าของที่อ่ะเขาก็เอาเลขที่นั่งเขามาโชว์ใช่ไหมเขา book ออนไลน์แล้วเขาขึ้นระหว่างทางเขาก็บอกว่าโทรอันนี้ที่นั่งของฉันจ๋าก็อ้าวเอาเหรอ ก็เลยเอาตั๋วตัวเองมาดูว่าเลขที่อะไรนะคะ ก็เลยต้องไปหาที่นั่งตัวเอง แล้วทีนี้ก็ต้องบอกคนที่นั่งที่นั่งของตัวเองอ่ะบอกว่า เอ้ยเธอย้ายที่นั่งให้หน่อยแบบ เออตรงนี้เป็นที่นั่งฉันนะอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบคนที่นี่จริงๆแล้วเขาก็แบบเหมือนนั่งกันไปเรื่อยก็มีนะคะ แต่เพราะว่าเวลาเราเอาตั๋วเราไปโชว์อ่ะเขาก็ขยับให้ เห็นอาหารแล้วน่ากินมากเลยค่ะทุกคน แต่จ๋าก็รู้สึกเมารถนิดๆ ดังนั้นไม่กินดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปถึงที่พักก่อนค่อยกินอาหารเย็นทีเดียว Quiero frutas. จ๋าสั่งน้ำผลไม้รวมนะคะ แก้วหนึ่ง อันนี้เป็นผลไม้รวม อันนี้โคโค่ แล้วก็มีน้ำส้ม นี่กินน้ำผลไม้ดีกว่าให้สดชื่น
นี่คือบรรยากาศข้างทางระหว่างที่จ๋านั่งรถบัสไปเมือง Monteverde นะคะ อากาศที่นี่ดีมากหายใจได้เต็มปอดเลยค่ะ และชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือรถบัสของที่นี่สามารถเปิดกระจกได้ อาจจะเพราะว่าอากาศดีก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้รถบัสที่มีแอร์ค่ะ
และแล้วจ๋าก็มาถึงโรงแรมนะคะทุกคนจะบอกว่านั่งรถเหนื่อยมาก เมื่อกี้กะว่าจะถ่ายที่สถานีรถบัสนะคะ แต่ว่าโอ้โหมันมืดมากแล้วก็แบบจ๋าต้องเดินจากสถานีรถบัสอะทุกคนผ่านแบบเดินลงมาผ่านเขาผ่านดอย คือแบบจะมองซ้ายมองขวาเหมือนไม่มีแท็กซี่เลยอะที่นี่คือแบบอยู่ในป่าในเขาจริงๆอะแต่โชคดีนะคะ มีนักท่องเที่ยวคนอื่นๆเดินมาด้วยจ๋าก็เดินตามๆเขามาตอนแรกอะจ๋าคิดว่าเดินทาง 3 ชั่วโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วจ๋าออกจากเมืองซานโฮเซ่ 2 โมงครึ่งใช่ไหมบ่าย 2 โมงครึ่งแล้วจ๋ามาถึงที่เนี่ยทุ่มหนึ่งพอดีเช็คอินค่ะ อาจจะเพราะว่าอาจจะด้วยแบบพักระหว่างทางประมาณ 30 นาทีด้วยมั้ง แต่ก็ในระหว่างทางนะคะ มันจะมีแบบหมอกเยอะมากทุกคน เพราะที่นี่ป่าเขาธรรมชาติสวยงามมาก แล้วพอหมอกมันลงใช่ไหมคะ หมอกมันลงอ่ะ มันจะคล้ายๆแบบเมืองไทยที่เวลาเขาเผาป่าแล้วมันจะแบบมองไม่เห็นอะไร มันจะขาวโพลนไปหมดเงี้ย แล้วรถบัสคนขับเขาก็ต้องขับแบบช้าๆ ค่อยๆไต่ไป มันก็เลยช้า อาจจะด้วยเหตุนี้ก็เป็นได้ แล้วนี่คือห้องที่จ๋าได้ค่ะ มี2เตียง มีเตียงใหญ่แล้วก็มีเตียงเล็ก ตอนนี้จ๋าเริ่มหิวข้าวนะคะ แต่ว่ากำลังชั่งใจอยู่ เพราะว่าข้างนอกอะทุกคนแบบมันมืดมากเลยอะ feel แบบเดินบนดอยสุเทพ เดินบนภูเขาตอนกลางคืนอย่างนั้นนะ แต่ว่ามันก็มีบ้านคนอยู่นะ มีบ้านคนจะมีโรงแรมอยู่บ้างประปราย ก็อาจจะแบบว่าต้องเดินผ่านความมืดนิดหน่อย แล้วเราก็จะไปถึงสถานีรถบัส แล้วตรงสถานีรถบัสนั้นนะคะ มันจะมีร้านอาหารอยู่ มีมินิมาร์ท มีอะไรอยู่ แต่แบบในโรงแรมเขาไม่มีอะไรขายเลยอะ มีแต่ตู้แช่เบียร์ จบแค่นั้น เดินออกมาด้านหน้าโรงแรมแล้วนะคะ อากาศก็จะมืดๆหนาวๆหน่อย เดี๋ยวจ๋าจะให้ทุกคนดูบรรยากาศ และนี่คือบรรยากาศที่จ๋าเพิ่งเดินออกมาจากโรงแรมค่ะทุกคน มันก็จะมืดๆแบบนี้ เสียงจิ้งหรีดร่ำร้องเรไรได้แบบ feel ธรรมชาติมาก ที่นี่มันเป็น feel แบบหมู่บ้านนะทุกคน เหมือนหมู่บ้านในต่างจังหวัดของประเทศไทยอะค่ะ นี่เดินข้ามสะพานไป ฉันเดินฝ่าความมืด แต่มันก็ไม่ได้มืดอะไรขนาดนั้นนะ มันก็ประมาณเหมือนเมืองไทยแบบแถวชนบทตอนกลางคืนอย่างเงี้ย ตอนเดินก็มองซ้ายมองขวานะคะ แต่ว่าไม่น่าจะมีอะไรแทบไม่มีคน จะเห็นกลุ่มนักท่องเที่ยวเดินผ่านกลุ่มนึง ก็น่าจะโอเคอยู่ แต่ที่นี่จะบอกว่าอากาศบริสุทธิ์มาก อากาศดีมากเวอร์ <sighs> เหมือน รู้สึกเหมือนหายใจบนดอยอินทนนท์แบบนั้นเลย ประเทศคอสตาริกาเนี่ยค่อนข้างจะปลอดภัยเลยนะคะ ถ้าเทียบกันในประเทศแถบทวีปอเมริกากลาง ดังนั้นจ๋าคิดว่ามันก็น่าจะโอเคอยู่ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้ปลอดภัยทั้งหมด 100% นะ เพราะมันก็มีบางพื้นที่ที่แบบมีมิจฉาชีพเยอะ มีฉกชิงวิ่งราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะในเมืองเยอะมาก ถ้าอยู่ในเมืองนะคือต้องระวังตัวตลอดเวลา เฮ้ย เดินขึ้นเนินแล้วเหนื่อย อย่างวันนี้นะคะที่สถานีรถบัสเนี้ยจะเอากล้องขึ้นมาถ่าย ก็มีมิจฉาชีพยืนจ้องเลยนะ แต่โชคดีที่ว่าพี่รปภ.เขาก็ยืนจ้องอีกฝั่ง กะว่าถ้ามิจฉาชีพวิ่งมาฉกโทรศัพท์จ๋าคือพี่รปภ.ก็พร้อมวิ่งอะ แล้วที่สถานีรถบัสนะคะ แบบจ๋าถือกล้องเดินถ่ายใช่ไหม คนที่นี่เขาก็น่ารักนะ ส่วนใหญ่ชาวคอสตาริกันผู้หญิงเนี่ยเขาเห็นจ๋าแบบถืออยู่เขาก็บอก no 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 อย่าถ่ายนะอันตราย เดี๋ยวคนจะฉกกล้อง ตอนนี้ก็มาถึงสถานีรถบัสแล้วนะคะ มันก็มีร้านอาหารเปิดอยู่ เดี๋ยวเดินดูก่อนว่าจะกินอะไร เดินขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าค่ะ มีร้านอาหารเหลืออยู่แค่2ร้านสรุปแล้ว วิกำแพงเขาสวย สรุปแล้วจ๋าคิดว่าจะกินร้านนี้ดีกว่าค่ะ ร้านนี้มีที่นั่งอยู่ อาหารมีเยอะแยะเลย เดี๋ยวขอไปเลือกอาหารก่อนดีกว่า จะมีอะไรน่ากินบ้างเยอะมากอ่ะ
Hola, ¿están listos por acá?
Hola, one casados with
One casado, yeah, okay.
vegetarianos.
Vegetarian casado, okay.
Sí. And ensalada verde.
Ensalada verde.
Y olla de carne. Okay.
Would you like something for drink? We have cocktails, and I recommend this option. It's a natural. This is in season right now, the guanabana soursop.
Oh yeah, guanabana please.
And that's it for now?
Yep. Thank you.
Okay, perfect. Thank you.
จ๋าสั่งอาหารไปแล้วนะคะทุกคน จ๋าจะบอกว่าเนี่ยจ๋าสั่งซุปอันนึงคือมันน่าสนใจมาก มันเป็นซุปท้องถิ่นของประเทศคอสตาริกา แล้วในเมนูอ่ะมันเขียนว่าซุปเนี่ยมีมามากกว่า100 ปีแล้ว นี่ก็เลยสงสัยค่ะ อะไรแปลกๆอยากลองหมด ตอนนี้จ๋านั่งอยู่ที่ระเบียงร้านอาหารนะคะ จะบอกว่าอากาศดีมากทุกคนหายใจแบบโล่งมากเพราะว่าตรงนี้นะคะ มันเป็นแบบโซนต้นไม้ใช่ไหมเป็นป่าเขาภูเขาแม่น้ำอะไรอย่างนี้ นี่จ๋าจะโชว์อะไรให้ทุกคนดู นี่เลย อันนี้เป็นเครื่องวัดค่า PM 2.5 นะคะ ที่คอสตาริกาเนี่ยบ่อยมากที่จะวัดได้0หรือไม่งั้นก็1ไม่งั้นก็2โดยประมาณค่ะ ถ้าเทียบกับเมืองไทยอ่ะจ๋าจำได้ว่าจ๋าเคยวัดที่เมืองไทยที่เชียงใหม่นะช่วง burning season ช่วงที่เขาเผาป่าเผาดอยกันนะทุกคน ที่เชียงใหม่ค่าจะอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าที่จ๋าเคยวัดได้ช่วงนึงที่สูงๆเลยนะ แต่ที่นี่คือศูนย์จ้าหายใจแบบโอ้เต็มปอดคือแบบบริสุทธิ์มาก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 แล้วตอนนี้จะบอกว่าอากาศอยู่ที่ประมาณ 20 องศาเย็นสบาย แล้วตอนนี้คือจ๋าหิวมากก็จ๋าก็สั่งอาหารไปเยอะมากนะคะ เพราะว่าเดินทางมาคือไม่ค่อยได้กินอะไรไม่กล้ากินเยอะกลัวแบบไม่สบายท้องตอนเดินทาง แล้วตอนนี้คือหิวสุดๆไปเลยจ้ะ นี่น้ำกัวนาบาน่าค่ะจ๋าคิดว่าที่ไทยเขาเรียกว่าน้ำทุเรียนเทศ แล้วก็มีบางพื้นที่เขาเรียกทุเรียนน้ำหรือเปล่า มาชิมกัน อร่อยมาก ทุกคนมันหอมหอมหวานหวานอมเปรี้ยวเล็กๆอ่ะ กลิ่นหอมแบบบอกไม่ถูกค่ะ มันจะคล้ายๆคล้ายๆน้ำแอปเปิลแต่มันอร่อยกว่า แล้วมันจะหอมกว่ามากเลย มันเป็นกลิ่นแบบ มันก็ไม่ได้เหมือนแอปเปิลซะทีเดียว มันเป็นเหมือนกลิ่นแอปเปิลกลิ่นน้อยหน่ากลิ่นอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด แต่มันอร่อยมาก แล้วกัวนาบาน่าเนี่ยก็คือผลไม้ประจำประเทศของคอสตาริกานะคะ เหมือนที่ของไทยเรา ไทยเราก็มีทุเรียน ที่นี่มีกัวนาบาน่าโอ้ Hola. Gracias. โอเคว้าวทุกคนอาหารมาแล้วค่ะ แล้วตอนที่จ๋าสั่งอ่ะคือจ๋าหิวมากไงแล้วจ๋าก็สั่ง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 แล้วไม่คิดว่ามันจะแต่ละอันนะคือจานใหญ่มากทุกคน อันนี้คือซุปนะคะ ซุป100 ปีของประเทศคอสตาริกาซุปท้องถิ่น คือข้างในอ่ะมันจะเป็นเนื้อหมูแล้วก็มีข้าวโพดด้วย น่ากินมาก และอันต่อมา นี่เลย มันคือกาซาโดสนะคะ แต่จ๋าสั่งเป็นแบบวีแกน ผักเยอะแยะเลยน่ากินมาก แล้วก็มีข้าวมาอีก แล้วความหิวก็ยังไม่ปราณีค่ะจ๋าก็ยังสั่งสลัดมาอีกชามหนึ่งคือจ๋าเข้าใจว่าสลัดมันจะมาแบบชามเล็กๆอะแต่มันมาแบบเยอะมาก แล้วสลัดอันเนี้ยนะคะ ข้อพิเศษคือมันเป็นสลัดชีส แล้วเป็นชีสที่ผลิตจากท้องถิ่นที่นี่เลยค่ะ เป็นชีสของ Monteverde เลย เอายังไงดีล่ะเนี่ย จะกินยังไงไหวเนี่ย ฉันบ้าไปแล้ว ฉันสั่งอาหารทั้งหมดนี่ นี่คือหน้าตาของซุป 100 ปีซุปท้องถิ่นที่จ๋าบอกนะคะ ในนี้ก็จะมีเนื้อหมู มีข้าวโพดมันฝรั่ง แล้วก็แครอท และนี่ก็กาซาโดสเต็มๆ และจานนี้เลยสลัดชีสที่ทำจาก Monteverde หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ ซูมให้ดูใกล้ๆชีสเป็นก้อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวจ๋าจะลองชิมซุปก่อนนะคะ นี่ กลิ่นหอมอ่ะ ได้กลิ่นเหมือนหอมหัวใหญ่กลิ่นแบบแครอทกลิ่นอะไรไม่รู้ว่าสมุนไพรเครื่องเทศ อร่อยค่ะ feel มันก็คล้ายๆต้มจืดอะแต่ว่ามันจะมีรสชาติความเปรี้ยวนิดนึง มันมีกลิ่นเครื่องเทศเฉพาะตัวของที่นี่ค่ะจ๋าอธิบายไม่ถูกมันคือเครื่องเทศอะไรแต่มันอร่อยอะ เฮ้ยมันมีกล้วยด้วยค่ะทุกคน ดูนี่ มีกล้วยสีเหลืองๆม่วงๆนะคะ สรุปซุปอันนี้ก็มีข้าวโพดมีกล้วยมีมันฝรั่งแล้วก็มีแครอท มันคือกล้วยดิบมันแข็งมากเลยอ่ะมันดิบจริงๆแล้วเอามาต้มอ่ะ ชิมเนื้อหมูกันดีกว่า นี่ค่ะเนื้อหมู เปื่อยๆร้อนๆ อร่อยมาก เขาตุ๋นจนเนื้อเปื่อยสุดๆไปเลยค่ะ ตอนแรกอะจ๋าคิดว่าจะสั่งซุปใช่ไหมจะเข้าใจว่าแบบคำว่าซุปอะมันก็จะต้องมาเป็นถ้วยเล็กๆน่ารักน่ารักมินิมินิอะไรอย่างนี้ที่ไหนได้โอ้โห อิ่มมื้อใหญ่เลย ดี feel คล้ายกับกินข้าวกับต้มจืดนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าที่คอสตาริกาเนี่ยเขาปลูกข้าวเองนะคะ แต่ว่าข้าวอ่ะสู้ข้าวหอมมะลิไทยไม่ได้ ข้าวหอมมะลิไทยอร่อยกว่าเยอะ ข้าวที่นี่จะค่อนข้างแข็งเลยค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แข็งจนแบบกินไม่ได้นะ แข็งประมาณแบบ ก็ไม่ถึงขั้นเสาให้แต่ก็ใกล้เคียงค่ะ นั่งกินไปเรื่อยๆแล้วลืมรีวิวอันนี้ค่ะ ไอเมนูกาซาโดสเนี่ยทุกคน อร่อย แล้วอันนี้คืออะไรรู้ไหม อันนี้คือเป็นแกนกลางของปาล์มนะคะ มันจะคล้ายๆยอดอ่อนมะพร้าวอะทุกคน อร่อย กรอบ จะบอกว่าถ้าจ๋าอยากจะกินผัดหน่อไม้ใส่ไข่นะ ที่นี่ไม่มีหน่อไม้จ๋าก็ใช้อันนี้แทนค่ะ ซึ่งมันแบบใกล้เคียงมากเวอร์ ดีมาก อยากกินไข่เจียวอะ ไข่เจียวก็คือไข่เจียวเหมือนกัน นี่นะคะ นี่คือ ถั่วดำบด เอ้ยไม่ใช่บดสิ ถั่วดำต้ม ส่วนใหญ่คนที่เนี่ยเขากินอะไรเขาก็จะกินกับถั่วดำต้มนะคะ ถั่วดำต้มมีทุกที่แล้วมันอร่อยมากคือเขาแบบต้มผสมกับเครื่องเทศอะ ต่อมามาลองอันนี้ดีกว่า สลัดชีส Monteverde นะคะ ดูชีส ชีสอร่อยมาก นี่ให้ดูหน้าตาชีสค่ะ จะบอกว่าตอนแรกจ๋าคิดว่ามันเค็มนะแต่มันไม่เค็มเลยอะรสชาติแบบอร่อยมากแล้วเนื้อสัมผัสมันอะทุกคนเหมือนแบบเหมือนกินเยลลี่อะเหมือนกินแบบเหมือนกินเต้าหู้แข็งแบบกึ่งกึ่งเยลลี่อย่างนั้นเลยมันหนึบหนึบดึงดึงอะ แล้วนี่อันนี้คือ Heart of Palm หรือว่าใจกลางแกนของต้นปาล์มนะคะ หรือก็ที่เหมือนอันนั้นอะเหมือนยอดมะพร้าวอ่อนอะ อร่อยเขาต้มแล้วปรุงรสมาแล้วมันจะเค็มๆ ไม่ใช่เค็มๆดีออกเปรี้ยวๆ แล้วดูอะโวคาโดค่ะที่คอสตาริกาอะโวคาโดเยอะมาก ดี ในสลัดมีอะไรอีก ก็จะมีเนี่ย เป็นผักสลัดนะคะ หัวหอม กินแล้วสดชื่นมาก ติดใจชีสโคตรอร่อย ตอนแรกจ๋าเข้าใจว่าอันนี้มันคือมันฝรั่งแต่มันไม่ใช่ค่ะ มันคือยูก้า มันคือมันสำปะหลังนะคะ กินซุปแบบนี้นึกถึงตอนเด็กๆอ่ะ เหมือนตอนเป็นเด็กน้อยแล้วแบบว่ายายต้มซุปอย่างนี้ให้กินอ่ะ โหอวสานจบกันตอนแรกวันนี้กะว่าจะกินอาหารเบาๆนะคะ สั่งเบาๆ สั่งสลัด สั่งซุปจ้ะ ซุปเลย ซุปจริงๆ ซุปแบบมาด้วยใหญ่มาก นี่เนื้อหมู อันนี้มันฝรั่งของจริง นี่ซูมให้เห็นสีของกล้วยชัดๆนะคะ เหลืองๆดำๆแบบนี้ แต่ว่ามันไม่อร่อยอะ มันแบบ มันคือรสชาติกล้วยดิบต้มจริงๆ นี่ดูสีน้ำซุปนะคะทุกคน มันก็จะข้นประมาณนี้ แล้วสมุนไพรเยอะมากอะ นี่ข้าวคอสตาริกาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ข้าวที่นี่คือทิ้งไว้นานไม่ได้นะ ทิ้งไว้นานแล้วแข็งอะ ไม่เหมือนข้าวไทยเราทิ้งไว้นานก็ยังนุ่มอร่อย อยากกินข้าวโพดอะจะกินยังไงเนี่ย มือดีกว่า มันไม่ใช่ข้าวโพดสีเหลืองนะคะ มันเป็นแบบข้าวสาลีอะทุกคน ข้าวสาลีสีเหลืองอะ ได้อยู่
Hi, how is the food right here? All is good?
Very good. I love it. ตอนนี้จ๋าก็กินอิ่มแล้วนะคะ จะบอกว่าโอ้โหกินเข้าไปเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าแบบอาหารถูกใจมาก เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเรียกน้องเขามาคิดตังค์นะคะ แล้วก็จะกลับห้องไปนอนดีกว่า พรุ่งนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะไปเที่ยวที่ไหนจริงๆอ่ะจ๋ามาที่นี่นะคะ ก็วางแผนไว้นิดนึงแหละว่าอยากไปตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้ แต่ว่าจ๋ายังไม่ได้แบบจองอะไรเลย ยังไม่รู้อะไรเลยว่าจะไปอันไหนกี่โมงอะไรยังไง เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วค่อยไปคิดแล้วกัน แล้วจะบอกว่าร้านนี้นะคะ ชื่อร้านซาบอทิโกนี่รสชาติแห่งทิโก้ ทิโก้ภาษาของคอสตาริกาเหมือนจะแปลว่าแบบเหมือนแบบเป็นสาวชาวคอสตาริกาผู้หญิงคอสตาริกาอะไรประมาณนี้ค่ะ ได้บิลมาแล้วนะคะ ราคาทั้งหมดอยู่ที่ 19,751 โคโลเนส แล้วกินอาหารที่ประเทศนี้นะคะ ก็จะมีแบบเสียภาษี 13% แล้วก็จะมี service charge อยู่ที่ 10% ตอนนี้จ๋ากำลังจะเดินกลับโรงแรมแล้วนะคะ และขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่ม เดินมืดๆกลับโรงแรมดีกว่า แต่จ๋าคิดว่าน่าจะไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดินจากนี่ไปโรงแรมก็ประมาณ 5 นาที อาจจะมืดนิดนึง แต่ว่าดูแล้วก็ไม่ค่อยมีคนไม่น่ามีอันตรายอะไรเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะมีแบบนักท่องเที่ยวอยู่บ้างแถวข้างหลังเนี่ยค่ะ แถวโซนสถานีรถบัสตรงนี้ แล้วบนถนนก็จะมีรถผ่านอยู่บ้างประปราย แล้วก็ตรงข้างๆทางมันก็จะมีโรงแรมอยู่แบบนี้บ้างค่ะ แต่โซนข้างหน้าที่จ๋าจะเดินไปโรงแรมจ๋าก็คือแบบป่าล้วนๆป่านิดๆ แล้วก็มีน้ำตกมีแม่น้ำด้วย และนี่ก็คือทางเดินไปโรงแรมตอน 3 ทุ่มนะคะ ดูข้างหน้าตรงนู้นค่ะ มันก็จะเป็นโซนโรงแรมนะคะ ก็จะมีโรงแรมเยอะแยะไปหมดเลย อุ้ยตรงนี้คืออะไร Insectario น่าจะเป็นแบบที่โชว์แมลงนะคะ เพราะว่าประเทศคอสตาริกาเนี่ยมีแมลงเยอะมาก แล้วที่สำคัญที่เนี่ยมีกบน้อยน่ารักหลายสายพันธุ์มากเลย เดินเลาะความมืดต่อไปอีกสักประมาณ 2-3 นาทีก็จะถึงโรงแรมแล้ว ทุกคนคะแล้วระหว่างทางเดินจากก็เจอกับป้ายอันนี้ด้วย นี่มันน่าจะเป็นที่ที่มีอีสัตว์พวกนี้เดินผ่านหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วจ๋าก็เดินต่อมาเห็นป้ายอะไรก็ไม่รู้อีกแล้ว อ๋อ เป็นแผนที่ของที่นี่ Monteverde เฮ้ยมีที่เที่ยวน่าไปเยอะมากเลยอ่ะ
ยังไงวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนขอตัวไปนอนก่อนพร้อมกับน้องลิงน่ารัก แล้วก็เจ้าตัวสล็อตสัตว์ประจำชาติของคอสตาริกาค่ะ บ๊ายบาย